วันนี้ผมจะมา สอนทำไฟล์นะครับ แล้วก็เลื่อนหา mod ที่เราต้องการนะครับ แล้วกดค้างไว้แล้วก็กดแบ่งปันนะครับ กดแบ่งปันนะครับ กดค้างไว้ แล้วก็
ก็มึงพูดเป็นสาม
จะมีแอปสีฟ้าเป็นกล่องนะครับ
สามรอบแล้วแหละ
แล้วก็กดเข้าไป ต้องโหลดก่อนนะครับ ดูชื่อจากในคลิปได้ แล้วก็รอนะครับ แล้วเราก็กด อัปโหลดที่นี่นะครับ แล้วเราก็รอนะครับ แล้วก็ กดออกนะครับ แล้วก็กดเข้าไปอีก เราจะเจอไฟล์ตรงกลางที่เรา ทำแล้วนะครับ แล้วก็กดเข้าไปแล้วก็กดรูปลิงก์นะครับหนึ่งครั้ง แล้วก็รอนะครับ แล้วมันจะขึ้นแถบสีดำนะครับ แล้วก็ออกแอปไปดูลิงก์เราได้เลย แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ